สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้9ไปกับเมี่ยวเนี่ยก็บุกมาถึงที่ประเทศฮ่องกงนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่หน้าร้านติ่มซำชื่อดังที่เป็น local ของฮ่องกงกันนะครับเนี่ยฮะด้านหลังผมนี่ครับชื่อร้านหลิงเฮิ่งเคยนะครับอยู่บริเวณเชิงวันนะครับที่ร้านเนี่ยเขามีดีอะไรเขามีเด็ดอะไรล่ะครับก็คือรสชาติเนี่ยฮะอันดับหนึ่งเลยติ่มซำที่นี่รสชาติดีมากๆนะครับแล้วก็การันตีโดยมิชลินสตาร์นะครับแล้วก็เราเนี่ยจะได้สัมผัสบรรยากาศของความดั้งเดิมที่คนฮ่องกงเขาทานติ่มซำกันนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูบริเวณด้านบนกันเลยครับ ด้านหลังผมนี่จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับก็เราเข้ามานะเราต้องหาที่นั่งเลยนะแต่ว่า เท่าที่ผมดูนะถ้าเรามาแบบหลายคนนี่เกินจาก2คนขึ้นไปนี่น่าจะหาที่นั่งลำบากมากๆนะครับอาจจะต้องรวมโต๊ะกับคนอื่นนะครับแล้วก็ง่ายๆนะในการสั่งอาหารที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีพนักงานเนี่ยเข็นรถมาให้เราเลือกนะฮะพอเลือกเสร็จเนี่ยเราก็ส่งใบนี้ให้เขาติ๊กได้เลยนะฮะว่าเรา เลือกเมนูอะไรไปบ้างนะฮะแล้วเดี๋ยวตอนเช็คบิลเราก็จะได้ส่งใบนี้ให้กับแคชเชียร์นะฮะเพื่อทำการจ่ายเงินนะครับก็เป็นบรรยากาศแบบ นี่ฮะด้านหลังฮะด้านหลังฮะจะเข็นมาแบบนี้เลยนะครับก็เป็นบรรยากาศแบบสไตล์ฮ่องกงแท้ๆนะครับเป็น local ติ่มซำเลยนะฮะซึ่งบรรยากาศแบบนี้ตอนนี้ที่ฮ่องกงค่อนข้างหาลำบากมากแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มาร้านหลิงฮ่องเคยนะครับแล้วก็ไม่มีที่นั่งบริเวณชั้น2และชั้น3เนี่ยเราสามารถขึ้นมาชั้น4ได้ฮะที่นี่เขามีบริการเป็นแบบห้อง VIP นะครับก็ เราสามารถที่จะติ๊กเมนูอาหารแล้วก็พนักงานเนี่ยเขาก็จะลงไปออกมาให้นะฮะหรือว่าถ้าเรา อ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจว่าเราจะสั่งอะไรเราสามารถลงไปที่ชั้น2หรือชั้น3เนี่ยไปเลือกอาหารเองแล้วก็ยกขึ้นมาก็ได้นะครับก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะฮะให้เราติ๊กนะครับแล้วก็ให้กับพนักงานเนี่ยเขาก็จะลงไป หยิบที่ข้างล่างขึ้นมาให้เรานะครับ ที่ร้านนี้เขามีบริการโต๊ะนกกระจอกด้วยนะฮะสำหรับ ลูกค้านะฮะที่มาทานติ่มซำแล้วก็มาเล่นนกกระจอกด้วยกันนะฮะก็เป็นกิจกรรมของชาวฮ่องกงนะฮะที่เขาชอบเล่นกันมากเลยนะครับ ก็จะเป็นตับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ เอาไปนึ่งโหน่าทานมากกับลูกชิ้นกุ้งเมนูนี้เป็นเอ็นแก้วเนื้อวัวนะโอ้โห กินเข้าไปนี่รสชาติดีมากเนื้อกรุบๆเลยนะครับแต่ไม่เหนียวจนเกินไป เหมือนเนื้อจะเด้งๆเลยนะครับมีไส้กุ้งอยู่ข้างในด้วย
你拍了好多照片哦。哦，是不是很不错嘞？
โกยซีหมี่ที่นี่เขาจะเป็นแบบเส้นเล็กๆแล้วก็ทอดกรอบๆนะครับ เดี๋ยวจะมาชิมดู เส้นเขาเป็นเส้นเล็กนะไม่อมน้ำมันมากอร่อยมากแต่ว่า ผมว่าน้ำที่ราดเนี่ย บ้านเราน่าจะอร่อยกว่านะ ผมก็เข้ามาอยู่ในร้านไร่คิงแล้วนะคะก็ร้านนี้เป็นแบบ local มากๆนะครับอยู่บริเวณชั้น2นะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขามีอยู่ทั้งหมด3ชั้นด้วยกันนะฮะแต่ว่าวันนี้เรานั่งกันที่ชั้น3เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบริเวณด้านบนชั้น3กันนะครับ มาแล้วนะครับขาไก่อบอวบควันขโมงโฉงเฉงเลยนะครับ ส่วนเมนูถัดมาเนี่ยมาฮ่องกงนี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ก็เป็นฮะเก๋าไส้กุ้งลูกใหญ่ๆนะครับ เข่งนี้ก็มี4ลูกนะครับ แป้งนุ่มๆนะครับ แล้วก็กุ้งนี่แบบเต็มตัวนะครับ โอ้โห แน่นๆเลยฮะทั้งลูกครับ ฮะกับลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากเต็มคำ spring roll นะครับ แล้วก็ซาลาเปาไส้หมูแดงนะครับ ซาลาเปาทอดหอมมากนะครับนี้ น่าจะเนื้อแป้งจะคล้ายๆกับโรตีบอยนะครับสมัยก่อนที่ขายที่บ้านเรา โอ้ซาลาเปานี่เนื้อแป้งนุ่มนะครับ ข้างในเป็นไส้หมูแดง ซาลาเปาทอดนี่เนื้อแป้งตอนแรกเข้าใจว่าจะเหมือนโรตีบอยแต่ไม่ใช่นะครับ มันจะออกแบบนุ่มๆแล้วก็ด้านบนนี่มันจะออกรสชาติหวานมาก ซาลาเปาที่นี่แป้งจะนุ่ม นุ่มมาก อันนี้เป็นซาลาเปาไส้หมูแดง โอ้นี่ขนมจีบนะฮะกุ้งแบบเต็มคำเลยนะครับ